สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ จากคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเรื่องของการ ทบทวนการออกแบบดีไซน์รีวิวนะ ที่ผมพูดถึงว่าข้างบนนู่นนะครับ ทำไมต้องก่อให้มันสูงขึ้นนะ อันนี้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยมาดูแล้วก็บอกว่า ไอ้แบบที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะแปลกๆนะอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยคานเนี่ยมันประมาณหกสิบนะ หกสิบคานเนี่ย มันก็ไม่ใช่คานหรอกก็เป็นคานนั่นแหละแต่ว่า เอ่อพอฉาบไปแล้วก็มันก็คือคานนั่นแหละอ่ะพูดง่ายๆนะมันจะกว้างหกสิบแต่เดิมตามแบบข้างบนมันก็จะประมาณแค่ยี่สิบสามสิบนะซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สวยนะดังนั้นเจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าอืมน่าจะ ดูซิว่าทำยังไงให้มันสวยอ่ะก็เลยได้ข้อสรุปว่า ไอ้คานตรงนี้นะมันควรจะเท่ากัน นะถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเท่ากับไอ้ตรงนู้นด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนู้นเนี่ยก็จะ ไม่ได้นะตรงนี้คือเท่ากัน หกสิบ นะฉาบแล้วก็อาจจะเป็นหกสิบห้าอย่างนี้นะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยก็เลย ก่อสูงขึ้นไปนะให้มันได้ประมาณหกสิบฉาบแล้วก็ประมาณหกสิบห้านะก็ใกล้เคียงกันดูด้วยสายตาอาจจะแยกไม่ออกละนะก็จะดู ดูสวยนะดูเป็นรูปตัว L ไป นะเหลี่ยมนะครับอ่านี่ก็เป็นส่วนดีไซน์รีวิวแต่ตรงนั้นก็จะไม่ได้นะอาจจะประมาณเจ็ดสิบห้านะจะใหญ่กว่าตรงนี้ประมาณสิบเซนนะแล้วตรงนั้นก็จะเป็นหน้าตึกนะเป็นเรียกเหมือนเป็น facade ที่ เป็นเขาดีไซน์ตกแต่งมาเฉยๆนะแต่ก็ทำให้ตึกเนี่ยมันดู ดูสวยนะดูมีมิติอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนที่เห็นที่กำลังเอ่อเนี่ยเขาเรียกว่าแยกปูนออกเนี่ยก็คือว่าเกิดจากอะไรนะ เกิดจากตอนที่ทำแบบเนี่ย แบบเนี่ยนะ แบบด้านล่างเนี่ยนะครับมันมันโค้งโก่งออกมานิดนึง นะนิดนึงเนี่ยก็ต้องเอาออกนะไม่งั้นจะฉาบไม่ได้ ถ้าจะปล่อยไว้อย่างนั้นฉาบออกมาก็ไม่สวยนะไม่ได้ละไม่ได้ระนาบกัน นะก็เลยมีแค่ประมาณตรงนี้แหละนะด้านบนที่ เอ่ออาจจะตีแบบไม่ดีไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนอกนั้นก็มันจะเป็นงานค่อนข้างละเอียดนะครับเอ่อคือหมายความว่า มันไม่ใช่คานที่ข้างล่างเนี่ยนะครับคานข้างล่างก็คือปิดไปเลย นะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นงานโชว์ พอเป็นงานโชว์เนี่ยมันก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่า ทำให้ดีอ่ะมันไม่ได้ฉากไม่ได้แนวกันก็เลยต้องเห็นแนวนี้ไหมครับก็แยกออกนะเอาปูนออก อ่าทีนี้หลังจากนี้ก็จะมีการฉาบนะก็จะเป็นแบบนี้นะก็ซึ่งก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยก็ต้องจับเสียมก่อนเห็นไหมครับ จับเสียมก่อนโอ้เป็นยาวมากเลยเนาะ อืม ครับข้างล่างข้างบนนะครับเสร็จแล้วก็ฉาบซึ่งตรงนี้ดูเหมือนเป็นนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าใช้เวลาพอสมควรนะทำให้เรายังไม่สามารถรื้อนั่งร้านตรงนี้ได้ นะครับก็เลยต้องคาไว้จนกว่าตรงนี้จะเสร็จนะครับซึ่งพอเดี๋ยวทาสีเนี่ยก็ต้องมีการตั้งนั่งร้านอีกนะครับ อืมอันนั้นก็เป็นเรื่องของช่างสีที่ต้องคิดกันทำกันนะจริงๆก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ อืมแต่ว่าเผอิญเราต้องใช้ตรงนี้นะก็เลยต้องรื้อไป ไปใช้ด้านหลังนะซึ่งตอนแรกด้านหลังว่าจะจะซื้อไม้ไผ่มาเพิ่มก็ คิดว่าไม่ต้องละนะ ก็เดี๋ยวรื้อจากตรงนี้ไปอีกแค่วันเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องเปลืองเพราะว่า ก็ยังไม่มีคนไปทำตรงนั้นอยู่ดีนะครับอ่านี่ก็เป็น ประเด็นที่ต่อเนื่องนะครับที่ว่าทบทวนการออกแบบนะเพื่อให้ มองออกมาจากภายนอกเนี่ย ดูสวยนะไม่ดูแปลกนะถ้าตรงนี้มันแคบๆเล็กๆนี่นะครับ ดูแล้วก็จริงอย่างที่ว่าก็ดูแปลกๆนะไม่ไม่สวย นะก็เลยมีการทบทวนการออกแบบให้มันดูรับกันแล้วก็สวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะก็ดีไซน์ไว้ ว่าให้ ให้เป็นกระจกแล้วตรงนี้ก็ เอ่อเป็นกระจก ชนกระจกเลยนะไม่มีขอบอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนตรงนี้ก็เอ่อเป็นการดีไซน์เพิ่มเติมเนาะว่าตอนแรกเป็นกระจกนั่นแหละแต่ว่าก็ด้วยการใช้ประโยชน์เนี่ยเอ่อเป็นกระจกไม่เหมาะนะก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้แต่ว่าก็ต้องดูความสวยงามทางสถาปัตยกรรมนะว่า เอ่อก่อมาเอาแค่ไหนนะเอาแค่ไหนถึงจะสวยนะครับเช่นเอาแค่มุมนี้ไหมมันอาจจะเล็กไปหรือเปล่านะขยับไปให้เข้ากับข้างบน เป็นต้นนะครับอ่าอันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ น่าจะจบเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับงานภายนอกนะครับ ส่วน จุดอื่นๆเดี๋ยวผมก็จะพาดูต่อไปนะครับงั้นคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ